เอาเนาะสวัสดีเนาะวันนี้ก็มาพบกับ LGG หลาวเ,าเกมมมือก่อนเนาะกับการเล่นเกม g r ร z o น n วันนี้เขาก็จะมาเห็ดเป็นภารกิจต่อไปเนาะภารกิจของเขาวันนี้ก็คือให้มาซอกข้อมูลอยู่ที่เมืองใหญ่ไทเกอ,เอร์เบย์อีกแล้วเนาะโอ้แต่ว่าทาาัทาง้งรังทั้งรุมมี่เป็นเฮือนมาหอนลววะวันตัวนึ่งอ๋อปักตายแตกเป็นหนึ่งตัว <c oughs> เห็นเขาไปเถอะวะปังตาย <c oughs> แตกไปแล้วสองโอ้โตายตายหัวแตกสูนะเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยแนบได้ใจมืออยู่ปังปังปังตายใส่แม็กซมาอก่อน แต่ก็ทั้งหลังบูมาที่บอกผมตโตมาทั้งหลังที่บอกอยูย่ใสสู่อยูย่ใสมดแมววันนี้นะโอเคไปภารกิจของเขาวันนี้ก็ให้ไปซอมข้อมูลเนาะอยู่ที่ทางไหนนี่มูลนิธิวิทยุมงเดออุ้ยอุ้ยยังยัง gì nè. Jep, jep, máy con, chết vô. À, chặt jep หน่อย đi bỏ Ok, xếp mư. Ok, thêm một nữa nè. cái. Cơm màu. nhấp con. สัตยากไปหนึงดูสัตยาไปอัดยาเข้าไปอัดเข้าไปใครวะใครเก็บลงบ่ยิ่ใส่วะหมอยิงเขาไม่กิ้มยิ่ใส่วะนี่หมอนี่หมอนี่ตายมึงตายมึงตายมึงตายมตาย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  ยิงผู้ทึือกี่นะน,น,นี่นบู้ืึ่กี่แล่บูฮู้อะโอ้กันตาลายตาลายแล้วใส่บ่ยังยุใส่อีกนี่ว่ะ อันนี้วะแตายเบิดตอนนี้นะนั่นวะโอเคเดี๋ยวเบิ้ดเราใส่ยาไปนึงก่อนใส่เลือดก่อนเหมดแล้วนะใส่เลือดก่อนอ๋อน้องก,ก็บรรลุแอปคลิปหลายมือเราต้องขออภัยและลายเนาะเพราะว่าข่างกายบริสบายน้อยนึงเนาะหากะหากะเซา,าหายดีมา,ายังบุดีปรนใด็เนาะ Okay. เสียงก็อาจจะเปลี่ยนๆน,น้อยนึงเนาะออภัยละลายโอเคจะพยายามเฮ็ดทีดีที่สุดเนาะเรื okay. ่อยไปมีทา้งลั่ทาง,<ม>ทางคุเนเลยมีบ่มี่มืดบอมืดเกติมันเกติก่อสร้างเนาะโอเคไปบรงลูกปืนคนยิงกันอยู่ไหนวะามาเบิ้งก่อนมาเบิ้ลเครื่องก่อน,นมีนเจ้ากระจกแฉกบอ ตายเรียบแล้วโอเคนาจะเบิดละเด็ดนี้เอาอ๋ออย่างดีกวามุมีอย่างเลยพวกนี้ซูเปอร์มิเครื่องให้ในดูเฮ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงเสียงเสียงเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฝ้ากระตุกอย่าเฝ้ากระตุกเอายินเสียงตัวย่างหย่าเป็นมิตรเลยยินเสียงตัวยูหย่าบิตรมิรชอดช็อตช็อตช็อตนิสย่ามิใช่ว่า นี่มันสั่งเย็นเครื่องเนาะตัวนี้เนาะโอเคบูมี่ยังเอามึงลูกปืนดูโอเคเต็มไปโหก็ว่าอยู่วัญยินเสียเลยไม้เต็งโตคือบอสอีกส่ะเฮ้ย ก็ว่าบมอนี่มันคือเต็กโตคือบอดแฉะโอ้หามง่ายแม่งมึงนะโองก็ว่าอยู่แม่งหมอนี่มันคือเต็งโตคือบอดแฉว่าโอ้โอ้โอ้ยังหัว แม่ยงยากก็ไปสิเปนน้ำก้นมันหันมาใส่ผื้นกลางยัดหน้าเลยเคเอาบ๊ กี้ก็ว่าอยู่เอ๊เสี่ยฟูรินหรือเสี่ยอย่างวะฝืนเอาหมอนี่เต็งตัวคือบอสใช่ไหมหันหน้ามาบอสอีลีโอ้ยอุซาร์เราเต็งตัวคือโจรใช่หันหน้าแม่งเป็นโจรอีลีเลยเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเฮายิงไว้หลายตัวอยู่เขตนี้แหละมีปืนมันมพยานประเด๋ยเราต้องฮิตเข้าไวออกไวเนาะ ปืนมาโอเคมาไปลุกปืนดูโมเมนต์จะลากกัาไปล้วบูมีลูกเจ็บลูกอ,อืออ้าวแมงเอ้ยหมอหลึงเม็ดกูอีกแล้วโอ้

โอเคเอาไม่เอ้ยงัยมาฮอตแลสแตกเบิรโตเลยเว้ยเอาไม่เอาไม่สเตกเบิรโตเลยมาฮอดแซ็ตเดียวเลยเว้ยไม่โบท่านเข้ามือเนาะโบท่านลึงมือหทางไปโดนนะวันนี้เอาไม่เอาแท้เราวันนี้นะวันนี้โบแต่ก่อนเมื่อกี้โบดับเลยเมื่อกี้เดาหากันมาเริ่มเนาะหากันมาเปิดคลิปนี้เนาะนี่หากันมาเริ่มนี่สำหรับไอซิมมาเฮ็ดภารกิจเนาะอ๋อ ของ think, เอาอยู่ที่ไทเกอร์เบย์ไปด้านหน้านี่หมอนี่ด้านหน้านี่ก็เิ็ยิงเข้มหมอนี่ใส่หมอนี่แบบหมอนี่นี่วะเอามึงสิงบาต่ายอีหลีเหรอหมอนี่มึงเป็นอย่างมึงวะเฮ้ยหมอนี่นะเฮ้อยเฮ็ดเนี่ยมึงพิลึกพิโลแทนหมอนีอ่โอ้หมอนี่โคตรพลึกพิโล ไอ้ไม่โคตรพิลึกกิโลเลยเว้ยเอาน้หวานเอาเนาะปืนเนี่ยมามาก็ได้มา้งไม่มโคตรพิลึกเลยเหมอนั่นน่ะถือว่าเป็นน้ำเฮาสลูกปืนธรรมดาแบบส่วนโอ้ไอ้ไูกนี้ มายน,ยนทางเฮาบ่หวะคยนโยนทางเฮาคนมาซวยโอเคไปมีคนมาซวยเสริมแล้วยังหน่อยยังหน่อยมีคนมาเสริมกำลังเก็บไปไปทางนี้เาอาหน่อยเจ้าเอ๋จ้าเอ,อ๋หย่าเอาเอาย่าแกปวดโอเค นี่มันนี่อย่างนี้หงก้อนดินบล็อกไปเลยหงก้อนดินบล็อกเนาะตัวนี้อ๋อไปก็ค่อยย่องเข้าไปเป็นแม็กก,มมก,ก่อนก็ปืนมันหมูเจาะเกาะลูกปืนธรรมดาสมเพอ่นที่เกือบตายให้มันอีหอบที่สามหมอหาแล้วมงควรตีนลายเพื่อโพด เฮือนของเฮาเฮือนเขาคิดของเฮาจะมีต้นกล้วยหลายๆเนาะเขาต้องไปซอกเฮือนที่มีต้นกล้วยหลายๆมาทางนี้มโจรบอกของเคลียร์ไปสักหน่อยนี่มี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 ตาย ไปหน้างายสูไปซ่องเฮือนที่มีต้นกล้วยเนาะอันนี้บอกหลังนี่วะหลังมีต้นกล้วยีต้นกล้วยแล้วบูมแมนว่าเต็มเต็มเลยยินเสียงอยู่ไหนี่หลังนี่แน่นอน เยินเสียงมันยิ้นเสียงมันเข้าไปไหนก่อนใส่บวเสียงมันยินยิ้นเสียงมันอันนี้บอโอ้นี่เรียบร้อยอันนี้นดีเรียบร้อยไอ้ซะแม่งบุเห็นมันก่อนอีกละ แต่มันยิงโบแม่นหมอนี่มันแม่นหมอนยิงแม่นที่นี่ตายเรียบร้อยภารกิจสำเร็จเนาะอันนี้เอาเป้วยนี่ยังร้อยตายก็ยังมีภารกิจที่สำเร็จตาหาทางออกแล้ววันนี้เนาะตายมากเลยโดนพคตรหลอ๋อแต่ถ้าอยู่ในเงินเอยนนี้เราเสียเปียบอยู่ด้ ใส่เอีกเครื่องบ่เครื่องบ่โมมีจะแย่บ่จะเข้าว่าเข้าเก่าัะตอกมักแตกกับบม้มให้สุ่มบุเรนแตกเลยบ่สุ่มบุเรนมักแตกเนี่ยบ่เสียง อยู่ทางขวาเสียงมันอยู่ทางฝุนละลายเสียงมันอยู่ที่บอกลาลายเสียงมันอยู่ในหืนโอ้แม่งหันมาสวนด้วย น,นี่อันมาสวนใส่กูเลยเว้ยอ๋อเจ็บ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 ,จบหามเลือดไปนึงก่อนเอาหามเลือดไปนึงก่อนตรงไหนที่ไรใส่เลือดนี่ไปนปึงก่อนอ๋อ เดือดสิแปดลูกใส่แม็กไม่หมไปไวไวให้เราเปิดประตูเข้ามาโอเคสาวจิตสาวมือละเปิดประตูบังเดียบวัดมืดดีเทวะโอ้โอ้โอ้เออห้าหมื่นเจ็บ ไม่เงยเฮ้ยจใจกูเจ็บอีกแล้วน,น่ายิงทะลุปองเยื่อมใส่เว้ยกาลังซอกมองปืนประตูอยู่แม่งยิงทะลุปองเยื่อมใส่โอเคไปอ๋อมอหนี่นยิงทะลุปองเยื่อมใส่นี่แมยิงทะลุออนี่เข้าไปนี่นะ สัดเข้าไปนี่เลยตัวนี้คือแขนสุยุใสอีกเนะสุยุใสอีกบุก้าเข้าไปเนาะเข้าไปคนเดียวทางในนบุกล้าเข้าไปเที่ยวเลยเข้าไปห่างครันบุทันกล้าเข้าไปคนเดียวเที่ยวเลยไปตัวนี้ก็มุ่นอุดปุยแน่นอนเบิ่งจากสภาพแล้วเบิ่งจากสภาพแล้วเข้าไปตอนนี้นี่มุ่นอุดปุยแน่นอน เอเหมือนธรรมดาจะเอของเมียนเครื่องสักเครื่องธรรมดามองขายปิ้งวะนี่ขายปิ้งยังเขาเอยูลุมมีโจนบ่โมมีเออมีอย่างเดียววะมีรถจักรอีห้างมีมงทางซีเดะ นีมุมน,นีโจรวะเงียบดีแท้หวะมืดวะมุมีคนยามเลยวะโอ้สองตัวโอยโอ้คุณกระพูดคุณแน,นหมดได้โดน แแูแม้หัวใะ้โดนแม่งกูแล้หัวใะ้โดนแม่งนี่มุทึกไม่เอ้านั่งสวนมาว่าเดี๋ยวกูเจ็บเลยโ oh. อ้ถ้าเวลโฟศนั่นยิงเข้าตีนเออ้าน้อนไม่ไขมาน้อ,อมนมาเนาะโอเคอ๋อเจ็ดนี้เลย ที่เขามาครับในวันลำพีชเชน่าจะบบมีอย่างให้เฮ็ดแล้วที่บอกอันนี้มันยงวะอันนี้มันยงวะจะเอ๋บบมีอย่างเปินหัวเชฟเพ่งแถววะคือเชฟเพ่งแถวน้องส่วสีเสาแม่งเชฟแท้เจชฟวะ เย็บปล่ำเปลือยอ๋ื่อนบอกโอ้แตกดีหนึ่งตัวเห็นมันได้มังแตกนตหนึ่งตัวอ๋อมันกอกกล้วยดันทะเลที่เท่าอัเนเองกกอ๋เดันต้นกล้วยว้เบิ้งเหนินด้านหน้า เงด้นน้้าานนนหีตัวนี้ก็ทางออกเล้วตัวนี้ทางออกแล้วตัวนี้มองเขามาตายทีแรกตัวแถวนี้เอ๊ะแถวนี้ก็มองเขามาตายทีแรกตัวคงแหมนี่นะโอ้ เฮ้ยหงแหมอันนี้นะมันมีอย่างทางออกล่ะนี่อ๋อท่ามโอเคไปนอกข้าซะนท์ก็ก็ออกกันแล้วไว้สันละ่ะสิมิยังไว้ <laughs> ออกกันแล้วสันอ่ะเอเอเดน้วนมาฮับก่อน ย่างมอดทางออกร์กก็ออกหมดเลยใอ่ภารกิจกรสับเดชเหรอเด็คนอยู่หันปะอ๋อป้ป้ถอนกำลังเนาะยังน้อยกับภารกิจสับเ็จถึงว่าจะสังเวยไปด้วยสองคบ <laughs> สังเวยด้วยสองคบแต่ภารกิจก็ถือว่าสับเ็จอย,ยู่ดี โอเคเนะาะเดี๋ยวเจอกันใหม่พัทต่อไปเนาะสำหรับพัทตัวนี้ผูเ้เด็กบุตรเลกดติดตามกับฝากกดติดตามให้แน่นะาะไว้เจอกันอยู่พัทต่อไป